Oh yeah, oh yeah. โอ้โห วันนี้ฮอตเหลือเกินทุกคนครับ ถ้าคุณรักตั้มคุณรักฮั่นคุณรักแซมมี่ คุณรักที่นี่ มาช่วยกันข่าวแล้วส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ ไหนขอเช็คเสียงหน่อยหนึ่งสองสามฝั่งนี้ดังฝั่งนี้ดังเลย เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนนะฮะ ขวา ขวาซ้ายกลางผมให้ดังที่สุด เพราะเราจะมานั่งแถวกันนะฮะ และเดี๋ยวไปกันเลยห้าสี่สามสองหนึ่ง let's go Ladies and gentlemen, Box Space in the house, right here in Ratchayothin. โอ้โห นี่คือน่าจะเป็นมอลใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ Welcome ทุกคนนะครับ ขอเข้าสู่บ้านของตัวเองครับ เราทำเพื่อคุณครับ เอาละครับต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับหนุ่มหล่อของเราได้ข่าววันนี้เดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหม
มีแน่นอนครับมีโชว์เด็ดๆมาให้ทุกคนได้ชมกันครับผม
อ๋อเย่และรวมไปถึงน้องฮั่นด้วย
ใช่ครับผม
อ่ะตอนนี้ครับเดี๋ยวเราคงจะต้องให้นะฮะฮั่นแล้วก็รวมไปถึงนะฮะตั้มนะครับเข้าไปถ่ายภาพพร้อมกันหน่อยเลยเชิญเลยครับและเดี๋ยวสักครู่นึงครับเดี๋ยวคงจะต้องขอเรียนเชิญนะอันนี้สำคัญมากร้านค้าของเรานะครับท่านผู้บริหารร้านค้าที่วันนี้เนี่ยให้เกียรติกันมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาถ่ายภาพบนเวทีพร้อมๆกันด้วยนะครับดีใจครับดีใจขอบคุณท่านผู้บริหารนะฮะรวมถึงร้านค้านะฮะของเราทุกๆร้านค้าเลยที่พร้อมใจกันที่จะสร้างมิติใหม่ของการช้อปปิ้งนะฮะแบบคอน container mall นะครับที่บอกเลยว่าไม่มีใครเหมือนอย่างแน่นอนครับ Box Space Ratchayothin นะวันนี้เราเปิดอย่างเป็นทางการแบบ grand สุดๆเลยนะครับให้กับทุกๆคนวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่วันนี้เนี่ยให้เกียรติสละเวลาของพี่ๆมานะครับยังไงผมฝากด้วยและการประชาสัมพันธ์ตรงนี้ให้กับทุกๆคนได้รู้ว่าคุณสามารถมีที่ hangout ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะอยู่ในย่านของรัชโยธินถ้าพูดถึงแถวนี้แล้วของเราครับ Box Space รัชโยธินเราจัดให้คุณได้อย่างแน่นอนครับยิ้มเยอะๆเลยจ้ะแซมมี่จ๋ายิ้มเยอะๆเลยสวยๆยกนิ้วเลยครับยกนิ้วขอยกนิ้วฮะกดไลค์สักนิดนึงฮะขอบคุณมากครับผม ย้ำอีกทีนะครับ เฟซแฟนเพจของเรานะครับแฟนเพจ boxspaceratchayothin นะครับสามารถแวะเข้าไปเยี่ยมเยียนติชมกันได้อยากได้อะไรอยากเห็นอะไรใหม่ๆบอกเราได้เราพร้อมที่จะมอบให้กับทุกๆคนนะครับ เอาละครับตอนนี้พร้อมกันแล้วคงจะต้องขอบคุณนะฮะท่านผู้ใหญ่ของเราสามท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเอกของเราทั้งสองด้วยแล้วก็แซมมี่ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราให้คุณกัญญาพัฒน์แล้วก็น้องฮั่นและน้องตั้มได้พักผ่อนกันก่อนเนาะแล้วก็น้องแซมมี่ด้วยครับเชิญเลยครับ และขอเรียนเชิญครับ สำหรับท่านผู้บริหารของเรานะครับ ที่ต้องบอกเลยว่า Box Space ของเราขาดไม่ได้คือร้านอาหารสวยๆอร่อยอร่อยที่มีสไตล์สุดชิค ต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารของเรานะครับร้านก๊กคิวโคเชกิครับ ขึ้นมาถ่ายภาพพร้อมกับท่านผู้บริหารของเราทั้งสองนะครับแล้วก็รวมไปถึง ท่านผู้บริหารนะครับร้านแดงแหนมเนืองนะครับบายยัมมี่ เชิญครับเอาปรบมือหน่อยครับช่วยปรบมือหน่อยสิ และตามถึงครับท่านผู้บริหารนะร้านเตี๋ยวเด็ดครับผม แล้วก็ท่านผู้บริหารนะฮะจากร้านบ็อกสามห้าชาบูเมื่อกี้ขึ้นไปทานมาอร่อยอร่อยนะฮะ เนื้อนี่แซ่บมากนะฮะนิ่มด้วยนุ่มด้วยนะฮะท่านผู้บริหารจากร้าน ชิลลี่มิลลี่แอร์และชิลบาร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหารนะครับจากร้านโยจังซีฟู้ดครับ ท่านผู้บริหารนะครับจากร้าน I and ไนน์ ครับ และตามไปถึงนะฮะท่านผู้บริหารร้าน